สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ พี่อย่าลืมนะครับชอบองค์ไหนก็โทรมาหาผมนะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ add ไลน์ผมได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อ่าตัวสแกนไลน์ครับพี่ผมได้ลงไว้ใน YouTube อี พี แล้วพี่ลองไล่ๆดูนะครับถ้าพี่เห็นตัวสแกนไลน์นะครับพี่พี่สแกนได้เลย นะครับบางคนเขาไลน์แล้วกด add ไลน์แล้วไม่ขึ้นนะครับพี่ พี่เอาโทรศัพท์นะครับไปจี้ขึ้นสแกนได้เลยครับพี่ มาครับมาเจอกันองค์แรกก่อนนะพี่นะ นี่ครับพี่ มีดหลวงพ่อเดิมครับพี่นี่ครับ ด้ามไม้ฝักไม้ห้านิ้วนะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ด้ามไม้ฝักไม้ห้านิ้วนะครับมีดหมอนะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับเพิ่งได้มาวันนี้เลยครับพี่อันนั้นหมดหมดแล้วไม่เหลือละ นี่ครับ พี่ดูนะนี่ครับพี่ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับมีดตีนะพี่นะมีดตีครับพี่พี่ดูนะครับนี่ครับ โคตรเก่าเลยพี่โคตรสวยเลยหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นี่จานครบสูบนะพี่นะมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับเอาไว้ติดตัวติดบ้าน กันผีป้องกันตัวเองครับกันคุณไสยทำน้ำมนต์อะไรประมาณนี้ครับพี่ที่เขามีไว้ติดตัวนะ ผีเข้าผีออก นี่ครับ ได้ทุกอย่างไอ้พวกผีสางนางไม้ทั้งหลายนะครับพี่ แล้วก็นี่ครับ ตะกรุดตะกรุดหลวงพ่อทบครับพี่ผมได้มาสี่ดอกนะ อี พี ที่แล้วมีสองดอกขายไปแล้ว พี่นี่ดอกที่สองพี่ดูแล้วความเก่านะพี่โคตรเก่าเลย ผมก็เอามาแบ่งขายทยอยขายทีละ อี พี พี่มันจะได้มีของขาย นะพี่ ดอกละหกร้อยโคตรเก่าเลยพี่พี่ก็ดูเชือกนะครับพี่ดูหัวนี่ครับเห็นไหม โคตรเก่าเลย ดอกละหกร้อยครับพี่ นี่ครับ ตะกรุดหลวงพ่อทาวัดพันยังแตกอันนี้ดอกใหญ่นะพี่ดอกเล็กขายไปแล้ว นี่ครับพี่ หลวงพ่อทาวัดพันยังแตกครับพี่หลวงพ่อทาครับ หลวงพ่อทา เอาเท่าไหร่เดี๋ยวนี้อันนี้ดอกใหญ่กว่าครับนี่บอกเอาแปดร้อยแล้วกัน หลวงพ่อทอหลวงพ่อทาครับวัดพันยังแตก โคตรเก่าเลยพี่อ่ะดูเอา ดูเอาพี่ หกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะพี่ โอเคนะครับพี่แล้วก็นี่ครับพี่โอ้โหไอ้งั่งตาไฟเนื้อสำริด นี่ครับพี่ม้าเสพม้าคนเสพคนเห็นปะ นี่ครับ นี่ครับพี่ แบบนี้พี่ นี่ครับเก่าเลยพี่นะฮะเนื้อสำริดแต่พี่ไปดูดินไทยเลย นี่ครับ เก่าเลยพี่นะนี่ครับเขาเรียกว่าเนื้อสำริดไอ้งั่งตาไฟ นี่ครับ นี่ครับผมเอาหกร้อยบาทนะพี่ สายไอ้งั่งไม่ควรพลาดผมเอาหกร้อยบาทนะครับพี่แต่นะครับแต่ผมขออนุญาตนะพี่แหวกเลยนะ แหวกหน่อยนะครับพี่เดี๋ยวจะตั้ง อันนี้ให้พี่ๆได้ดูนะครับพี่ ได้เห็นชัดๆนะพี่เนาะ มาครับพี่พระปิดตาองค์แรกครับนี่ครับพี่มา เป็นเนื้อว่านนะพี่น้ำว่านเต็มองค์พระเลย นี่ครับพี่หลวงปู่เอี่ยมน่าจะพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์จักรจันทร์นะครับพี่ นี่ครับดือหน้าหัวเข่าเลยแหละพี่ไปดูนะ โคตรเก่าเลย น้ำว่านอย่างเงี้ยพี่นี่ครับ แบบนี้ครับพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มครับพี่ องค์นี้ผมก็เอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะครับ เราไม่ได้ขายกันแพงครับขายกันเอานิดหน่อยครับพี่กำไรนิดหน่อยครับ ไปดูนะ นี่ครับพี่ลักษณะเห็นไหมมีรอยจุ่มรักครับพี่นี่ครับพี่เห็นไหม ผมเอาหกร้อยบาทนะครับพี่โอ้โหโคตรเก่าเลยหกร้อยบาทครับ นี่ครับท่านประหลัดนี่ฮะท่านประหลัด ใส่ประจวบเพชรบุรีอะพี่ นี่ครับตัวเนี้ยพี่ นี่ครับ เนี่ยผมเอาแปดร้อยบาท สายประจวบเพชรบุรีอะพี่จำชื่อหลวงพ่อไม่ได้ครับ ผมเอาแปดร้อยบาทนะพี่โทรมานะครับศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะครับพี่ แล้วก็มีครับนี่ฮะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้พี่ แบบเนี้ย เนื้อสุกปังเลยขอโทษครับ นี่ครับสุกปังเลยพี่เนื้อหาโคตรสุกปังเลย แบบนี้ครับ นี่ครับเนื้อสุกมาก นี่ครับพี่ผมเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะครับองค์เนี้ยครับพี่หกร้อยบาทจ้ะ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกโทรมานะครับ แล้วนี่ครับพี่ หลวงพ่อเงินครับพี่พิมพ์จอบใหญ่ เนี่ยครับพี่ สวยๆแบบนี้ครับมันสั่นเลยเนาะโต๊ะจังไม่ได้เลย จังแล้วสั่นเหมือนหัวใจคนขายอะพี่ เห็นแล้วสั่นเลยหกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทครับนี่ครับพี่พี่ดูนะชอบทักมาโทรมานะครับราคาบอกชัดเจนเลยนะ องค์ละหกร้อยบาทรวมส่งครับแต่ถ้าปลายทางหกร้อยห้าสิบนะครับพี่ ถ้าเก็บปลายทางแล้วครับโทรมาติดโทรมาปิดพระแล้วส่งไปทางรบกวนช่วยรับพระหน่อยนะพี่นะ นะครับพี่บางทีพี่โทรมาปิดพระแล้วคนอื่นเขาก็อยากจะได้ พอส่งไปพี่ปฏิเสธไม่รับพระอย่างเงี้ยเสียดายครับคนอื่นเขาก็อยากจะได้ครับพี่ นะครับนี่ครับพี่พิมพ์ใหญ่นะปู่ยิ้มครับเนื้อดำๆพิมพ์ใหญ่นะครับเพราะว่าผมก็เสียค่าส่งด้วยนะพี่เนาะ พี่ขอร้องอย่าปิดเล่นนะครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับหกร้อยบาทนะครับพี่ หกร้อยบาทนะครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่ เพราะผมรู้พี่อยากได้ผมก็ขายให้เลยนะครับ นี่ครับพี่ สมเด็จเอ้ยไม่ใช่ครับพระขุนแผนพายคู่ พิมพ์เทวดาจิ๋ว บ้านกลาง นะครับพี่คู่นี้ก็เอาหกร้อยบาท นี่ครับหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะครับต้นลาม่านะครับสอง อ่าแล้วลืมเบอร์โทรอีกแล้วศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะจ๊ะ ต้นลาม่านะจ๊ะพี่จ๋าโทรมาได้ตลอดเลยนะจ๊ะ พระสายใต้ครับพี่นี่ครับหลวงพ่อวัดไอ้หลวงพ่อสุด นี่ครับ หลวงพ่อสุดสายใต้นะพี่พระปิดตาหลวงพ่อสุดองค์ที่หนึ่ง นี่ครับพี่ องค์ที่หนึ่งครับหลวงพ่อสุดนะ วัดหนองหวาย พระสายใต้เขาอ้ออันนี้ครับองค์ที่หนึ่งนะพี่นะ องค์ที่หนึ่งแปดร้อยบาทจ้ะพี่มีสององค์ครับมีสององค์ครับพี่ องค์ที่หนึ่งครับแปดร้อยบาท แล้วก็นี่ครับ องค์ที่สองนี่ฮะหลวงปู่สุดวัดหนองหวายครับพี่ องค์ที่สองครับแปดร้อยบาท ดูหลังนะจ๊ะ องค์ที่สองครับแปดร้อยบาทนะครับโทรมานะแอดไลน์มานะจ๊ะ นี่ครับพี่ เดี๋ยวนะ นี่ครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์ครับพี่ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์ นะครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อจันทร์ หกร้อยบาทจ้ะพระสายอยุธยาสายเหนียวคงกระพันพี่ อยุธยาจ้ะพี่จ๋านี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ สุดยอดโคตรเก่าเลยผมเอาหกร้อยบาท พี่ดูการแทงตะไบตูดจ้ะพี่เห็นปะ ตะไบโบราณแบบนี้เลยครับพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ครับพี่ แร่บางไผ่ นี่ครับพี่ปิดตาแร่บางไผ่นะเพิ่งได้มาวันนี้เลยครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้เลยครับ นี่ครับ องค์นี้ผมเอาหกร้อยบาท นี่ครับ แร่บางไผ่ครับ หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะครับเพิ่งได้มาเลยสดๆร้อนๆเลยครับวันนี้ครับเพิ่งได้มาองค์เนี้ย นะครับพี่ โหนี่ครับมี นี่ครับแหลมฟ้าผ่า กิ่งพระแหลมว่าแหลมฟ้าผ่าครับนี่พี่ ได้มาหลายองค์นะทยอยลงโพสต์มาบ้านมา บ้านนี้เขานิยมเก็บ นี่ครับพี่ อ่ะมองนี่ครับ แบบนี้เลยพี่ นี่ครับสุกปังเลย นี่องค์แรกนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะพี่นะ แบบนี้ครับสายใครทักมานะหกร้อยบาทจ้านี่องค์แรกนะครับพี่มีสององค์นะ ทยอยไลฟ์สององค์ครับรีบโทรมาหาเลยนะ วันนี้ครับองค์ที่สอง นี่ แบบนี้เลยครับพี่ ยอด นี่ครับ องค์ที่สองหกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่จ๋าหกร้อยบาทนะครับแล้วก็นี่ครับพี่ พระปิดตาบ่อซับพัทลุง นี่ครับพี่ นี่ครับพระปิดตาบ่อซับพัทลุง นี่ฮะเขาอ้อนะ แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหายากนะ นี่ครับพี่พระปิดตาบ่อซับอะพี่นี่โคตรหายากเลย ชื่อก็น่าใช้แล้วพี่ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทจ้า นะครับพี่ แล้วก็ดีครับ องค์นี้หลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ครับพี่ตาคมๆครับพี่ เอาสองพันบาท ตาคมๆครับพี่นี่ครับตัวหนังสือสวยๆหลังหูเป็นเสี้ยนนะพี่นะ ครับ หลังหูเป็นเสี้ยนนะพี่ สองพันบาทนะจ๊ะ สองพันบาทนะจ๊ะพี่ โคตรสวยเลย นี่ครับพี่ แล้วมีเหรียญหลวงพ่อหนูอะพี่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อหนู พระราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยพี่สักอย่างเนี่ยครับ จังไฟอะพี่ไฟส่องมันก็สะท้อนแสงอะครับพี่ แต่เหรียญสวยนะผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนปีไหนนะพี่ไม่รู้จริง แต่เหรียญหลวงพ่อหนูอะราชบุรีสักอย่างเนี่ยครับพี่หามาแบบเนี้ย ผมเอาหกร้อยบาทนะพี่ เอาหกร้อยบาทนะครับใครรู้ก็ไปนะพี่นะราคานี้เบาๆครับหกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะโอ้ยล่วงเลยจ้า ล่วงเลย ล่วงเลยจ้า เอามาจ้า นี่ครับ หล่อโบราณสวยๆหลวงพ่อทาครับพี่สนิมน้ำหมักขึ้นเต็มเลย เนี่ยครับหลวงพ่อทาวัดพันยางแตกครับพี่ หล่อโบราณสวยๆแบบนี้ครับนี่ครับพี่ ผมเอาหกร้อยบาทนะไปดูข้างนะครับพี่ เห็นไหม ครับ หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทนะครับมีปักน้ำนะพี่ ไม่รู้รุ่นไหนครับไม่รู้รุ่นไหน นี่ครับพี่ดูแลกเกอร์เก่าๆครับ แบบนี้เลยพี่ผมเอาหกร้อยบาท เขามีหลายรุ่นนะแต่ผมก็แยกไม่ออกว่ารุ่นไหนครับ พี่ดู ผมเอาหกร้อยบาท <coughs> อากาศร้อน <coughs> ถ้าเปิดแอร์ เป่าหัวก็เสียงเปลี่ยนโอ้ชีวิต นี่ครับพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า หกร้อยบาทพอ หกร้อยบาทนะ โหเนี่ยพี่หลวงปู่ทวดปีสองสี่ อ่ะพี่ดูนะ หลวงปู่ทวดครับปีสองสี่พี่ เนี่ยครับ สายใครก็มาดูนะผมเอาหกร้อยบาทเนี่ยครับ ดูนะพี่หลวงปู่ทวดปีสองสี่หกร้อยบาทจ้ะ ขายไม่แพง จนแรงไม่มีเดินแล้วครับเนี่ยขายว่าเบาครับ องค์เดียวต่อไม่ได้นะพี่นะสององค์ต่อได้ ค่าส่ง ไม่คิดครับถ้าโอนเงินสดนะไปทางหกร้อยห้าสิบนะพี่ นี่ครับพี่ นี่นะครับพี่ดูนะ แบบนี้เลยพี่หกร้อยบาท หกร้อยบาทนะจ๊ะนี่หล่อโบราณหน้านกคูก อาจารย์แจ๊ะวัดบางคลานนะพี่โอ้โหสุดยอดศิษย์เอกหลวงพ่อเงิน นี่ครับพี่โคตรเก่าโคตรสวยเลย สนิมน้ำหมากขึ้นเต็มองค์พระเลยพี่หน้านกคูก นี่ครับ น่าใช้นะ นี่ครับ หล่อโบราณอาจารย์แจ๊ะหน้านกคูกหกร้อยบาท ครับพี่ การแทงตะไบพี่ดูนะเก่าๆแบบนี้เลยสนิมน้ำหมักแบบนี้เลยพี่ นี่ครับสองสี่เก้าเจ็ดองค์แรกนี่ นี่ครับพี่แป๊บนึงนะแต่ผมขออนุญาตเลยนะ เห็นไหม นี่ครับ สองสี่เก้าเจ็ดองค์แรกครับพี่ หกร้อยบาทนะ เผื่อท่านได้หาหลวงปู่ทวดอยู่นะพี่ คุณลุงเขาเป็นทหารเก่าครับเขาเหมามาผมไปเหมาเขามาครับปู่ทวดเลยเยอะครับเขาก็หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ป้องกันตัวเนาะเขาไปรับชายแดนภาคใต้บ้างอะไรบ้างครับเขาก็กลัวลูกปืนเขาก็เอาไปป้องกันตัวเองครับกันลูกปืน นี่ครับ ผมก็เลยมาตีเหมาเข้ามาครับหลวงปู่ทวดก็จะเยอะหน่อยครับพี่ หกร้อยบาทนะครับสองสี่เก้าเจ็ดพี่ นี่ครับสายใต้ไม่ควรพลาด นี่ครับพี่ หกร้อยบาทนะจ๊ะโทรมานะครับศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะครับ อี พี นี้กราบสวัสดีนะครับพี่